ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ
ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนพุทรา พ่อเป็งครับ บ้านโบเทิง ตำบลท่าสร้าง อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีครับ มาเบิ่งหมากพุทราครับ นี่ครับหมากพุทราท่านเพิ่นพ่วมเป็นครับพ่วมใหญ่ครับ ดกครับ นี่ครับ ครับดกครับ กำลังเป็นหมากครับ วานหมักเล็บแมว เป็นวัตถุต้น นี่ครับคือต้นพันธุ์ พุทราสามรสแสงทอง ของพ่อเป็งครับถ้าผู้ใดสนใจอยากได้ต้นพันธุ์ ก็มาติดต่อกับเพิ่นได้ครับ ครับมีหลายครับ นี่ครับต้นนี้ก็ดกแห้ง เป็นหอดยอดนะครับ คือรอบสวนนี่เพิ่นกางมุ้งครับ กางมุ้งเพื่อ ป้องกันแมลง บ่ให้เข้ามาในสวนเพิ่นครับ ครับคือ เพิ่นบ่จงไว้หลายดอกครับต้นมัน แค่สาม ต้น
มันไปไต่ผลที่หลายผมนี่ ไต่เหนือไปผลแล้วเดี๋ยวนี้โอ้ยมีแต่ทางไกลสั่ง ในเบียงงาม
ครับ ใหญ่แล้วใกล้สิได้กินแล้วครับ อีกประมาณเดือนหน้านี่ก็น่าสิสุกครับ ดกทุกต้นครับ นี่ครับ ต้นน้อยๆนี่ครับ หมากหลายครับนี่ เต็มต้น
หลายมันเป็นบ่สม่ำเสมอ แต่ มันหัวก็เป็นบางผลเลงมานี่เด้จังพ่อได้เห็นแน่นี่
ครับมันใหญ่แล้วครับเนี่ย
มาหันก็โอ้ย
ครับ
ถามเพิ่นอยู่ว่าเฮ็ดจังได๋คือดกแก
แน่ พูดเบิ่งตี
มันมีวิธีการจังได ผมถามเพิ่นว่าจังซี่ได้บัดนี้ว่าคำว่าซั่นเขาสิเอิ้นครูอาจารย์บ่เพิ่นว่า ผมก็เลยเพิ่นตอบเท่านั้นเพิ่นบ่บอกวิธีเลย
เออ
อ๋อดกอีหลี
อยู่หันมันมีเขาจะซ้ำนี่เขาจะกำลังออกหน่วยซ้ำนี่นะแน่
อ๋อ อืม
เขาจะซ้ำนี่
ดกจังซี่อยู่บ่ล่ะ
โอ้ยมันบ่คันหูหลวกหรอกมันจะออกซ้ำนี่
บ่ได้ขาดเลยแต่ละมื้อ
มันก็ออก
ของเพิ่นรุ่นแรกก็บ่มีเด้นี่
อ่าเหมือนที่ยิบเก่านี่ก็มาจากอ่า
บ่คือปีกายปีกาย ปีกายมันเกือบสุกนี่แค่บุญ
บุรีรัมย์ทางนี้ล่ะ
อืม
ปีนี้บ่มี
ร้อย
ปีนี้มันนั่นเป็นแล้วว่ะ
มันนั่นมันถึก
อ่ายิบเก่าจะถึง
มันถึกแดดแห้ง
มันฝนนานตก
มาบางต้องเสมอกับ
ก็มีอยู่ ทั้งฝุ่นมีอยู่
จังหวัด
ม่วนจังซี่
ผู้ว่าเอาสวน ใน หน่วยงานในจังหวัดอุบลมาปีละบัด
จะใกล้สุกแล้วนั่นเลย
ที่ยี่เก้าสิมาบุรีรัมย์ก็สิ ของมหาลัยหรือของหยังครับ
อ่าเป็น
ต้นแห้งดก
อ่าเป็นหน่วยงานของ
โอ
ดกอ้ยู่แล้ว
เทศบาล
ดกทุกต้น
ดกทุกต้น
ดกมันคือต้นต้น
อ่า
บางต้นก็เป็น
มันเป็นจุดท่องเที่ยวพักนี่ธกสเขาจะมา
นี่นี่
ดูว่า
มัน
อ่า พอเป็นเหตุแต่จังไดที่
มันดอกออกมามันเป็นหน่วยเลยนี่ เห็นบ่นี่
ทำคู่มือนี้
ครับ
ได้
มันมันเป็นหน่วย
เอ่อเป็นลูกค้าธกส
ย้อนหยังครับมันจั่งเป็นหน่วยไวนี่ครับมัน
ดีเด่นได้บ่มี หนี้มีสินเฮ็ดจังไดจังได
มันก็
จุดนี้จุดสินของ
เป็นที่มันงามบ่หรือจั่งใดครับนี่
โอ้มันก็
เต็ม
งามมันนะมันก็กินอาหารยิ้มมันก็จะออกลูกคนตัว
เขาก็เลยเป็น อ่าจุด
มันก็เลยดก
เป็นจุดเรียนรู้
มัน
แม่นบ่ครับนี่
แล้วก็เป็น
ว่าในดก
นี่มันก็เลย
จุดที่
มันก็ เป็นดีแล้วก็
อ่าพวกพักหนี้ธกสต้องมาดูงาน
ค่อยความโป่งความหยังนี่นะ
โอ้ต้องงามันก็ต้องให้น้อย
แล้วก็ ให้น้อยลงให้มันโป่งหลายมันก็อากันก็เกิด
บ่ให้หลาย
ครับแม่
เป็น
บ่ บ่เป็น
แสงแสงบ่เพียงพอมันก็บ่ออกหน่วยนะ
ครับ
นี่นี่นี่มันก็
หลับอยู่ตลอดครับ
เขา ออกหน่วยตลอด
ครับ
เขา
ได้กินพร้อมครับ
เขาบ่ให้มัน หยอดใหญ่หยอดยาวเนี่ยเขาสิเป็นแต่งออกให้มันเป็นอยู่
ประมาณประมาณ
ต้องให้บางบาง
ให้มันบางๆเห็นบ่นี่มันมันซ้อนกันทั้งรุมนี่ยังหน่วยบ่ดกถึงถึงนะ
ประมาณประมาณยี่สิบ กรกฎาคมจะ
ครับ
มันถึกแสงแดดมันดี กับเขาให้ฝุ่นให้ปุ๋ยนี่มันสม่ำเสมอ
ให้มันพอ
ให้มันพอให้มันสม่ำเสมออย่าให้มันขาดเนี่ยใส่แล้วจนต้นเหลืองจังมาใส่อีกมันมัน บ่ได้
บ่ต้อง
ก็คือ
บ่ต้องให้มันหิว
บ่ให้มันหิวใส่เพิ่มไปตลอดกะว่าใส่ไปประมาณซำหนึ่งนี่มันโอ้มันจะจืดนี่ก็เพิ่มลงไปอีกนะจังว่ามัน อุดมสมบูรณ์
ครับ
มันก็เป็นหน่วยดีเท่านั้น
ครับ
อืมแต่มันบ่คือคือคนน่ะ แห้งแล้งนี่ก็บ่ออกว่าบ่มีลูก
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อใหญ่พลครับขอบคุณครับ
อืม แต่ เนี่ยก็มี
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ พี่น้องมาได้ใช้ครับนี่มาเอาเบี่ยวท่านเลย
พี่บุญมังสาหาร
ตั้งพี่มูนจ้า
ครับ เคยปลูกหรือบ่ครับนี่
ย่างเด้อจ้า
พอแต่สิเริ่มแม่นบ่ครับนี่
แมนอยากลองเบิ่งจ้า
จะไปลองมันจะสิบต้นถ้ามันดี
บ่อนแบบว่าอยู่แถวบ้านมันปลูกแล้วหนูมักไปลากินนะหนูก็เลย <laughs> ปลูก
ครับ
เอาความจริงเขา
คือเอาหน่อยแท้ครับนี่คือบ่เอาจัก
อ่ะลองก่อนจ้ะ
สาม สามสิบพุ่นมันสิ
มันมีตังค่ะ
<laughs> พูดตรง
เอาไปทดลองก่อนค่ะของเพิ่นกับของเฮามันสิเป็น
พูดตรงๆไปทดลองก่อน
บ่เป็นหยังดอกคันเอาไปแล้วมันเสียดายครับคันเอาไปหน่อย
ๆอ่ะบ่เป็นหยังเดี๋ยวผ่านมาใหม่เอาไหม
บ่แม่นเฮาก็มาใหม่อยู่ไกลๆอยู่ผ่านประจำอยู่
แต่ที่แรกผมก็เอาไปแค่บ่หลายเดี๋ยวนี้ผมเอาไปละสี่ร้อยต้นแหล้ว
อืมเพิ่นว่าหลายสี่ร้อยตัว
อืม
ครับ
ข่อยร้ายแล้วสำหรับข่อยสี่ร้อยต้น
สองต้นข่อยก็สิเบิ่งผิดบ่บ่
มองมองปลูก
ก็ยังว่าไปเฮ็ดกินเนาะไปไว้สถาเฮ็ดกิน
สี่ร้อยต้นนี้ปลูกได้เนื้อที่เท่าไหร่คะ
สามไร่สี่ไร่แหละครับ
ก็หนูเอาไปปลูกแซมกงยางก็ซื้อดอกมึงปลูกกิน
ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
นี่ครับต้นนี่หมากใหญ่แล้วครับนี่กำลังสิสุกแล้วครับ
จะบ่ขยายตัวนี่จุดนี้ มันจะหักถิ่มนะครับ เดือนหนึ่งกรีดเทปออก ปลูกไม้เป็นหอดหกเดือนนี้เขาแท่งยอดแท่งหยังออกไปจังซี่ เขาจะออกดอกออกหน่วยทันทีแต่ห้ามเอา ปลูกไม้เป็นหอดหกเดือนคือบ่ให้เอาหน่วยปิดถิ่ม ถ้าเขาไปไว้หน่วยปั๊บนี่มันจะให้อาหารไปเลี้ยงหน่วยทันทีนะครับต้นมันจะโทรมเพราะว่าเขาบ่ทันพร้อมสายพันธุ์นี่เขาหน่วยดกนะครับ บ่ต้องเอา ปลูกไม้ไปหอดหกเดือนบ่เอาหอดหกเดือน เฮาปล่อยส่งผมเขาหลายหอดหกเดือนตัดแต่งเลือกกิ่งกระดงไว้เอาอันเดียวมันนั่นตัดถิ่มเบิด คือจังผมยกตัวอย่างนี่ต้นมันมันแตกออก มันแตกออกไปหลายๆแตกออกน้ำมูนี่มูนี่มันจะเป็นกระโดงสมมติว่ามูนี่กับกระโดงหอดหกเดือนเฮา เฮาเลือกเอาว่าเอาตัวนี้ล่ะ จะเอาตัวนี้ ตัดถิ่มเลยชุ่มนี้ ให้เหลือกิ่งเดียวนะครับถ้าเฮาไปไว้หลายนี่มันเลี้ยงบ่ได้มีอาการครับบ่ได้ นะครับปัญหายังมันเกิดมีเบอร์โทรทักใส่ผมนะผมจะให้คำแนะนำนะครับ
ถ้าสนใจต้นพันธุ์ติดต่อเบอร์พ่อเป็งได้เบอร์ใดครับ
บ่ยาก อ่าศูนย์แปดห้าครับ ศูนย์ศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเจ็ดหกครับ
ติดต่อได้เบอร์นี้เนาะครับถ้า
เบอร์นี้เบอร์เดียว
ถ้าอยากรู้เรื่อง ปลูกมักทัน
ครับ
ซื้อซื้อหน่วยมันไปขายก็
ปัญหายังมันเกิดทักมาแต่วิชาการบ่เก่งเลยครับ
ครับ
ถ้าภาคปฏิบัติโอเคถามเลยนะครับ
ครับครับ ครับ ครับขอบคุณพ่อเป็งหลายๆครับ
เฮ็ดมาได้สามสิบ
ครับผมครับผมครับครับ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ